คนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gina cat นะคะ ดูมึง ขาทีฝาแกแด้เลยโอ้ยคุณนาย มาดูคุณนายจีน่าให้นม จีน่า ขาทีขึ้นยังนะฝาเนี่ยทียังฝาเนี่ย ชี้ทำไมเนี่ยชี้ทำไมฮะ จีน่า จีน่าเลิกให้นมมาแล้วแต่มั้งมันไม่มีนมแล้วเนี่ยไอ้นี่ก็ตีดเต่าอยู่หั่นล่ะ ไม่รู้จะติดมามัมจังหนา เลิกแล้วเลิกแล้วอย่านมแล้ว อย่าแล้วโตเป็นสาวแล้ว โตเป็นสาวแล้วเลิกให้มันกินนมแล้วไม่เอาแล้วอ้วน นี่หันหน้าหนีแม่บอกน้ำมาบอกน้ำเด้อหันหน้าหนีเด้ออ้วนเด้อ ฮะหันหน้าหนีหรอ พูดแล้วอ้วนนะดูขามันชี้ฟ้าเด้อสปอยลูกเก่งเก่งนะ ฮะ ยังไง ยังไง เลิกยังเลิกอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุนหมุน เปลี่ยนท่าไปเรื่อย เมื่อยอะสิท่าเมื่อยปะ เมื่อยอยู่เนาะ เมื่อยไหมเมื่อย ทำไมอ่ะ เออเอาก็เอาเอาเอาดู ว่ามึงแล้วคนตีลังกาให้นมลูกเลยเห็นไหม เห็นไหม ดู แต่ละท่า <laughs> เมื่อปวดแอว <laughs> ว่าปวดแอวแต่จีน่าเอ่ยฮะ ปวดแอวปะเนี่ย <laughs> ท่าให้นมลูกแต่ละท่าโอ้ย มันมีเห็นเรามีเหนื่อยเมื่อยแทน เมื่อยแทนหนีเรียกถามให้นมลูก <laughs> อุ่นอุ่นเอาเอา <coughs> จะสงสารหรืออะไรดี ฮะต้องสงสารไหมเนี่ยทาให้นมเธอเนี่ย ทำไมทาไปทายากมันเยอะจังวะ ฮะเป็นตะปวดแอลเธออ้วน ฮะเอาได้ท่าแล้วสบายแล้วทีเนี้ยสบายไหมอุ้ยท่า ฟินขนาดเลยท่าให้นมลูกเนี่ย มีความฉุกนะเนี่ยฮะ เนี่ยความฉุกนะเนี่ย นมก็ไม่มีแล้วพี่น้องแต่ในน้ำนมไม่มีไหลแล้วแต่ก็ยังติดเต้าอยู่เหมือนเดิม ข้าวก็กินแล้วนะ กินแล้วก็ขอให้ แต่ติดเต้านิดๆน้อยๆก็เอาเฮ้ย เพีย พี่ลิซ่านอนตรงนั้นนะพี่ลิซ่า เดี๋ยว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  โอ้โอ โอ้โอ เร็ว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  ไอ้โอ้ยท่านอนเพิ่น เห็นและเมื่อยแทนเด้เนาะจีน่าเอ้ย อ้วน หลับแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้หลับแล้วคุณนาย คุณนายจีน่า คุณนายจีน่าหลับกับน้องจีจี้หลับแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ